หลับตาเบาๆพอสบายสบยผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายต้องสบายต้องผ <ๆ S 1> ่อนคลาย เราใช้เวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีนะจ๊ะในการปรับร่างกายของเรานี่ให้รู้สึกสบายสบายจริงๆถ้าร่างกายเราสบายก็จะพลอยทำให้ใจของเราสบายไปด้วยเพราะฉะนั้นในการนั่งทุกครั้งเราอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ จก็เรื่องการปรับร่างกายให้สบ,บายผ่อนคลายแล้วก็ททำใจให้ใสใสใจเย็นเย็นใจที่เหมาะต่อการเข้าถึงธรรมนั้นจะต้องเป็นใจที่ว่างใจที่ไม่ ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปกระรังเรื่องอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะจ๊ะต้องปล่อยวางจริงจรงิไม่ยึดม,มนนั่นถือมั่นในเรื่องอไรเลยไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่กระรังเรื่องอะไรทั้งสิน้นใจกิ่งเกลี้ยง ใจว่างๆใจใสๆใจเย็นเย็นการหลับตาก็เช่นเดียวกันอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะถ้าเราหลับตาเป็นเราก็จะเห็นภาพภายในได้ง่ายหลับตาตั้งพอดีพอดี ในระดับที่ไม่บีเปลือกตาหรือกดลูกในตานะจ๊ะพอดีพอดีคล้ายๆกับเราปปือตานิดๆหลับตาปลิ้มๆแค่ขนตาสัมผัสกันชนกันอย่างนั้นนะจ๊ะต้องพอดีพอดีฝึกตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ แม้เป็นหมื่นครั้งย่ามองข้ามไปนะจ๊ะแตการปรับกายปรับใจและปรับการหลับตาถ้าเราทําสามอย่างนี้ได้ลงตัวถูกต้องตามหลักวิชานี้ภายในกายของเรามันจะกลวง มันจะโลง่งโปร่งเบาสบายกลวงแค่เรานึกปล่อยวางแล้วก็วืดเข้าไปข้างในมันก็จะผ่านเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายงายไม่ตืตอไม่ตันไม่ดันไปอย่างนุ่มนวลสบายสบาย เหมือนผ่านที่โล่งกลางอวากาศลองๆแล้วมันก็วืดจึกไปถึงดวงใสๆได้อย่างง่ายๆเห็นไหมเจาว่าอาน,นิสงส์การปรับกายปรับใจปรับการหลับตานี่มีความสำคัญมากจะทำให้เราลัดขั้นตอนได้อย่างง่ายๆ จะวืดเข้าไปดูข้างในและวก็จึกไปถึงดวงธรรมภายในที่รอคอยเราอยู่มานานเป็นดวงธรรมใสๆกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธ ประดุดเพชรโลกที่จะระไนแล้วไม่มีตำหนิเลยมีความใสมีความสว่างมีความสุขมีความบริสุทธิ์ที่จะกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ขึ้นได้อย่างง่ายๆ ละพแตะเมาบาๆไปตรงกลางดวงใสๆ<ม>การผ่านดวงใสๆ้าไปถึงองค์พระภายในก็ง่ายถ้าเราวางใจเป็นนะลูกเนะมันจะผ่านดวงใสๆ<ม>ไปถึงองค์พระใสๆ<ม> จะรอคอยเรามาอยู่ยาวนานได้อย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำให้ถูกหลักวิชาเพราะวันเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันเหลือเวลาจำกัดแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์การเกิดมาก็าเพื่อมาสร้างบารามีมาทำพระนิพพานให้แจ้ง จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี่คือเป้าหมายชีวิตหรือมโนปณิธานของหมู่คณะของเราซึ่งการที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมหรือธรรมระนิพพานน่แจง้งต้องผ่านเส้นทางสายกลางภายในกายของเรานี่นะจ๊ะทวันใดใจอยู่กับกาย ใจอยู่กับเนื้อกับตัวใจกับกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในตำแหน่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด mm. ก็จะเปลี่ยนสภาวะให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วได้แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม ก็จะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วอย่างง่ายๆอย่างสบายๆบยเมื่อใจอยู่กับกายปกติเรามักจะปล่อยให้ใจเนี่ยล่องลอยไปในเรื่องราวต่างๆไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุลักิุกงานงานบ้านช่อง การศึกษาเรื่องเรียนเครื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้บางทีก็ไปติดเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้วหรือส่งไปไกลถึงเรื่องในอนาคตที่ยังมาม่ถึงซึ่งทำให้เราไม่เคยเจอความสุขและความบริสุทธิ์เลยเราเป็นผู้มีความทุกข์ทรม,มานของ,งชีวิต ละใจไม่อยู่กับกายไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยู่กับศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้เนี่ยเรามีเวลาเหลืออย่างจากัดมันหมดเวลาที่เราจะปล่อยให้เป็นเช่นอย่างที่เคยเป็นมาเนี่ยตีใจกับกายแยกกันอยู่ เราจะต้องเอาใจเนี่ยมาอยู่กับกายมาอยู่กับศูนย์กลางกายสารที่เจ็ดให้ได้ด้วยวิธีง่ายๆและเราก็จะได้ฟื้นฟูพลางภายในที่ขาดพระมานานแล้วเนี่ยพอหลับตาไปธีไรกมมืดมองไม่เห็นพระในตัว เราจะได้ฟื้นฟูนวัดอรางให้เป็นวัดรุ่งแต่ว่าเป็นวัดภายในให้เป็นอารามศักดิ์สิทธิ์อารามบริสุทธิ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตัวเราได้เป็นประดุบป้อมปราการที่จะป้องกันภัยจากอบายได้ภายในสังสารวัตรได้จากวิบากรรมได้ จากหนักเป็นเบาเบาเป็นหายคล้ายกลายเป็นดีดีเป็นดีเลิศดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้เลิกปล่อยใจของเราให้หยุดนิ่งอยู่ภายในให้ได้อย่างถูกหลักวิชาเนี่ยให้ใจใสๆใจเย็นๆ เราจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้แต่ว่าถ้าหากทำอย่างที่ว่าไว้ตั้งแต่ต้นคือใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รัง้งเรื่องอะไรเลยเราจะเข้าถึงดวงธํามและองค์พระได้อย่างง่ายง่ายถ้าปล่อยวางได้วินาทีนี้ก็เข้าถึงวินาทีนี้ ถ้าปล่อยวางได้พรุ่งนี้ก็เข้าถึงพรุ่งนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาอย่างไรในเมื่อความตายไม่มีนิมิตหมยจะตายเมื่อไรก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือต้องให้เข้าถึงธรรมในเดี๋ยวนี้เนี่ยในวินาทีนี้เนี่ยด้วยวิธีการดังกล่าวนั่นแหละ ใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รัง้งเรื่องอะไรเลยให้ใจใสใสใจเย็นเย็นมันจะได้วืดเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆที่เคยมืดก็จะสว่างที่สว่างอยู่แล้วก็จะมองเห็นแหล่งกำเนิดของแสงคือดวงธรรมภายในเห็นดวงธรรมภายในอยู่แล้วเน ก็จะเข้าไปถึงพระธรรมกายภายในได้เป็นพระก็บวชได้สองชั้นหรือหลายหลายชั้นเมื่อเห็นพระในพระเข้าไปเรื่อยๆบวชแล้วบวชเล่าเป็นพระแล้วพระเล่าเป็นซ้ำๆก็ไปเรื่อยๆเป็นโยมก็สามารถบวชใจได้ บำเพ็ญเนคขมมะบารม,มีได้อย่าง่งย่าย,ายคือบวชใจไปใจหยุดใจนิ่งดิ่งก็ไปถึงพระภายในเห็นองค์พระใสใสใสบริสุทธิ์อยู่ในกลางกายของเราเราจะได้รู้จักว่าการบวชเป็นพระนั้นเป็นอย่างไร การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรสาระหรือที่พึ่งที่รลลึกที่แท้จริงเป็นอย่างไรเมื่อเราก็ถึงได้อย่างนี้นะจ๊ะเมื่อเรากเกิดมาสร้างบาร,รมีก็ท้องสร้างบาร,รมีกันเรื่อยไปให้ถือโอกาสนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างบาร,รมี ให้ใจหยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆอย่างสบายๆให้ใจใสๆแล้วะละกัน,นึกทบทวนบุญที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้าเนีนึกถึงบุญวันนี้ก่อนที่เราเพิ่งทำผ่านมาหยกๆนึกวยใจปลื้มปิติ นึกนิดเดียวภาพแล้วนั้นก็จะมาปรากฏเกิดขึ้นในวเวลาทำบุญตั้งแต่เช้าเนี่ยดวงบุญในตัวก็จะปรากฏเกิดขึ้นเป็นดวงใสใสใสบริสุทธิ์อยู่กลางกายของเราเนี่ยเป็นดวงบุญใสใสและบุญนี้ก็จะไปดึงบุญ เราทำผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ไล่เรื่อยไปเลยในทุกๆบุญจะเด้งโดดมารวมกันเป็นดวงบุญใสๆเป็นบอกเกิด่งความสุขและความสมาเร็จในชีวิตของเราชีวิตในสังสารวัฏ กิในการสร้างบาร,รมีที่จะไปสู่ที่สุดแห่งดำจะเป็นพลังสนับสนุนให้การสร้างบาร,รมีของเราเนี่ยสะดวกสบายยิ่งกว่าที่ผ่านมาคือสมบูมมบรณ์ไม่ได้ลบสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาบยสะสรรเสริญสุขมรคนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น เราจะมีความพร้อมทุกอย่างเลยบนก็จะเกิดขึ้นในตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใสให้บริสุทธิ์ที่สุดสะอาดที่สุดให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใสกลั่นตั้งแต่กายข้างนอกเราเนี่ย ให้ใสประดุดเพชรกายเนื้องเราตั้งแต่ผมขอเล็บฟันหนังนี้เนะี่ยให้ใสละเอียดประดุดเพชรให้ช่องทางกลางกายของเราให้ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นให้กลางกายฐานที่เจ็ด ใสบริสุทธิ์ยิ่งเกินไปอีกให้ดวงธรรมในกลางกายที่ฐานที่เจ็ดให้ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นให้องค์พระภายในกลางดวงใสใสให้ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ใครเห็นองค์พระแล้วก็ให้สั่งสมองคพระเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆโดยการแตะใจไปเบาๆอย่างสบายๆใครเห็นดวงใสๆแล้วก็ให้สั่งสมดวงใสๆไปเรื่อยๆโดยการแตะใจไปเบาๆที่กลางดวงเช่นเดียวกันส่วนผู้ที่ใจโล่งโปร่งเบาสบาย แต่อารมณ์กเกลี่ยงแล้วนีก็สั่งสมความสุขความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่การแตะใจไปเบาๆเช่นเดียวกันให้ต่างคนต่างนั่งกันไปงเงียบๆน,นะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลาปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเฉนรักขังพันธามิสภพโสเตอทลรัธาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสนอโรคาสุขิตาโหทะสหะสัพเพญาติพีสัพพุทธานุภาเวนะสัพธมานุภาเวานะ สปสังขานุภาเวนะสทาโสทีพาะวันตุเตสาทู